ครับก็ขอกราบนมัสการ ต้อนรับถวายการต้อนรับพระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดสิงห์ นะครับท่านพระอาจารย์อัตภพล นะครับก็พยายามที่จะไม่ขัดศรัทธาโยมแหละครับเนาะอันไหนที่ว่าดี
พระสังฆาธิการ พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ ขอโอกาส สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอารามนามวัตพังนี้ ธัมมังรักษาอายุ ตติยังปีสังฆังรักษาอายุ อาทิเทวา
ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
วังตวังวิชโย โหหิชยาสุจยมังคะเล วะปราชิตปัลลังเกสีเส
สวัสดีครับโยครับวันนี้โยมาทำอะไรนะครับพร้อมครอบครัวครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมมาเป็นประธานสร้างองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ณ วัดตะพังนะครับ
ครับ
พร้อมครอบครัวชื่นชมพิบูลนะครับ
ครับ
ในวันนี้มีพิธี ปลุกเสกเดี่ยวกับพระอาจารย์ที่เป็นเจ้าวาดวัดตะพังนะครับ
ครับ
งานจะเริ่ม วันที่ สิบสองถึงสิบห้า นะครับมี
ครับ
มีพิธีเททองหล่อพระเททองหล่อองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวันวันที่ สิบห้า
ครับ
เวลาทุ่มสี่สิบ สี่สิบห้า หนึ่งทุ่มสี่สิบห้านาทีนะครับ
อืม ครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาร่วมเป็นประธานหล่อองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณด้วยกันนะครับ
ครับ
ก็ ขอเจริญในธรรมชาวปทุม ก็ในวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เนื่องด้วยทางวัดตะพังเราได้มีการ หล่อท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งว่าเป็นองค์สูง ห้า เมตร โดยมีต้นมีประธานมาหล่อให้ แล้วก็วันนี้ก็ทางวัดของเราก็ได้มีการปลุกเสก ปลุกเสกเดี่ยว นั่นคือคณาจารย์เดี่ยวนั่นเอง ใน เจ้าภาพที่ได้อนุเคราะห์เมตตาในรุ่นท้าวเวส ท้าวเวสรุ่นปลดหนี้ทวีทรัพย์ แล้วก็ในวันที่วันพรุ่งนี้คือวันที่สิบสอง ทางวัดตะพังของเราก็จะทำการเปิดเปิดงาน ก็ ขอเชิญชาวปทุมทั้งหมดทั้งมวลก็ มาเมื่อไม่รู้จะไปไหน ก็มาเที่ยวที่งานวัดตะพัง ก็ในวันที่สิบสามก็จะมี พรุ่งนี้ก็จะมีลิเก มีสมโภช ลิเกดีลิเกดังแล้วก็ในวันที่สิบสาม ตอนเช้าก็จะทำบุญ แล้วก็กลางคืนก็จะเปิดกองบุญเป็นปกติ ส่วนในวันที่สิบสี่ก็จะมีการส่งน้ำพระตอนเช้าฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็ มีการส่งน้ำพระเวลาบ่ายโมง ส่วนในวันที่สิบห้า นั่นก็คือ มีการตอนกลางวัน ตอนกลางวันได้มีการ ถวายพระป่าพระป่าร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็กลางคืนเวลา ยี่สิบนาฬิกา สามสิบเก้านาทีจะมีการหล่อท้าวเวส ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ไม่ได้ไปไหนก็ดี ที่ เห็นใกล้ๆบ้านก็ดีมา ชมมหรสพก็ดี มาดูลิเกมาของของของค้าของขายมีมากมาย แล้วก็ในช่วงวาระดิถีนี้ ในปีใหม่ไทย ก็ขอให้ท่าน พี่น้องทั้งหลายที่เป็นชาวปทุมญาติโยม ที่เป็นชาวปทุมก็ดี คนทั่วประเทศก็ดีก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุข สิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบ ประกอบไปด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงบังเกิดผล แก่ตัวท่านและครอบครัว มีแต่สิ่งดีๆปรากฏขึ้น ตั้งแต่วันนี้ ยันสิ้นปีและปีต่อๆไปขอเจริญพร